ต่อมาพระเอกพานางเอกมาแช่น้ำในสระสมุนไพรฟื้นฟู และบอกว่ามันดีต่อสุขภาพนางเอกเลยชวนพระเอกลงสระด้วยกัน เพราะสระนี้เพียงพอต่อสองคน พระเอกก็ไม่ปฏิเสธคำชวนของนางเอก แม้จะแอบเขินอยู่บ้างนิดหน่อย จากนั้นก็ถามว่าน้ำในสระร้อนไปไหม นางตอบว่ารู้สึกว่าพอดีแล้ว เมื่อพระเอกเห็นรอยแผลเป็นที่หน้าอกของนางเอกก็ถึงกับตะลึงไปเล็กน้อย นางจึงได้ถามว่าน่าเกลียดไหม พระเอกเอื้อมมือจะแตะแผลแต่ก็ไม่กล้า พร้อมกับบอกว่าจะหายาที่ดีที่สุดมาให้นาง จะไม่ให้เหลือรอยแผลเป็นเลย นางบอกว่าไม่มีอะไรสำคัญ เพราะแผลเป็นบางอย่างไม่มีวันหาย พระเอกคว้าตัวนางเอกมากอดไว้พร้อมกับบอกว่าข้าจะไม่ให้เจ้าบาดเจ็บใดๆอีกแล้ว นางบอกองค์ชายไม่ต้องดูแล้ว เพราะไม่มีแผลเป็นอีก หลังจากนั้นพระเอกประโลมจูบนางเอกอย่างที่เขาไม่สามารถหักห้ามใจได้อีก และพูดต่อว่าที่นี่ร้อนเกินไปไม่แช่แล้ว แต่นางเอกกลับชวนให้มาลองเป็นคนรักกันเถอะ แม้ตัวนางจะไม่รู้ว่ายังสามารถมีคนรักได้อีกไหม แต่ก็ชวนให้มาลองกันก่อน หลังจากนั้นพระเอกเอาผ้ามาปิดตาตัวเองไว้ แล้วก็ปล่อยให้นางเอกเป็นฝ่ายรุกเองเลย งานนี้ก็ฟินกันยันเช้า วันต่อมาบ่าวไพร่นินทากันว่าพระเอกกับนางเอกไม่ออกจากห้องมาหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้ว ชมว่าองค์ชายเจ็ดช่างร้ายกาจจริง ๆ ดูท่าเซินเกอกูยังเป็นที่โปรดปรานต่อไป ต่อมาท่านลุงก็เอาข่าวที่พระเอกตกหลุมรักนางเอกมารายงานรัชทายาท รัชทายาทเย้ยหยันที่พระเอกไปรักคนชั้นต่ำแบบนั้น สายตาช่างแย่มากจริง ๆ แต่ท่านลุงก็บ่นว่าฝีมือผู้หญิงคนนั้นไม่ธรรมดาฆ่าคนไปไม่น้อย ตอนนั้นเผาซองต่อมาก็เปลี่ยนแปลงสถานะตนเองแล้วก็เข้าวัง อีกทั้งเรื่องนี้ยังเป็นความลับอีกด้วย ต้องใช้พละกำลังมหาศาลจึงสืบเรื่องได้ชัดเจนแบบนี้ รัชทายาทหัวเราะนึกขันนางเอกที่เข้าวังมาเพื่อแก้แค้นเขา ท่านลุงก็หัวเราะไปด้วย และพูดต่อว่าคดีสะพานผ่านมาหลายปีแล้ว ระยะนี้จัดการตรวจสอบทุกฝ่ายแล้ว รับประกันว่าไม่มีอะไรผิดพลาดอีก แม้แต่ไม้โบราณจมน้ำของวังบูรพา ก็มีระบุไว้ในสมุดบัญชีของกรมกิจการภายใน รัชทายาทที่ได้ฟังก็รู้สึกพอใจมาก และคิดว่าคงไม่ต้องกังวลว่านางเอกจะมาคุกคามถึงตัวพระองค์ได้อีก จากนั้นก็เย้ยหยันอีกว่านางคงเป็นภัยคุกคามขององค์ชายเจ็ดครั้งใหญ่แล้วล่ะ พระเอกตื่นขึ้นมาแอบมองหน้านางเอก และรู้สึกว่ามันช่างเหมือนความฝัน แต่สามารถมีวันนี้ได้ก็เพราะตัวเขาเรียนรู้ได้ดีมาก แล้วพระเอกก็คิดถึงตอนที่มาหาสิงอี ขณะที่เขาเก็บข้าวของเตรียมตัวจะหนีเพราะกำลังถูกรัชทายาทสองคนมาไล่ฆ่า พระเอกเข้ามาขู่ถามเรื่องคราวก่อนที่บอกว่าอาจจะเป็นผู้หญิงหมายความว่าอย่างไรกัน ถ้าไม่บอกจะฆ่าซะ สิงอีไม่ยอมบอกง่ายๆ และต่อรองให้พระเอกมอบตั๋วเงิน10,000ตำลึงกับม้าเร็วหนึ่งตัวให้เขาเพื่อจะหนีไปถึงจะยอมบอก และจะนำสิ่งที่เรียนรู้มาตลอดชีวิตทุกอย่างให้ หลังพระเอกอ่านตำราเล่มนั้นของสิงอี้แล้วก็งัดทุกคนละเม็ดมาใช้จนนางเอกพอใจมาก จากนั้นก็บอกกับนางเอกว่าตอนนี้ข้าเป็นของเจ้าแล้ว เจ้าทอดทิ้งข้าไม่ได้นะ พร้อมกับขอให้นางอยู่ต่ออีกหน่อย และบอกรักนางด้วย ต่อมาบ่าวรับใช้นำจดหมายที่ซ่างกวนเหมียวอีฝากมาส่งให้กับนางเอก แต่ไม่ทันที่นางเอกจะได้อ่านพระเอกก็เข้ามาคลอเคลียร์ซะก่อน จนนางถึงกับทักว่าช่วงนี้องค์ชายเจ็ดทำตัวเหมือนเด็กแล้ว องค์ชายถามกลับไปว่าไม่ชอบแบบนี้หรือ จากนั้นนางก็เปิดจดหมายที่ซ่างกวนเหมียวอีส่งมาให้ ซึ่งเป็นจดหมายที่ซิงอี้ฝากไว้นั่นเอง เป็นภาพวาดกิเลนที่นางเอกไม่รู้ว่ามันมีความพิเศษอย่างไร พระเอกนึกถึงตอนที่อยู่ที่ตำหนักของรัชทายาทและรูปกิเลนที่สลักอยู่บนฝาผนัง ต่อมารัชทายาทก็ส่งของมาให้พระเอก มีจดหมายและโม่ฟางที่นางเอกทำตกไว้ หลังพระเอกได้อ่านจดหมายฉบับนั้นแล้วก็รีบมาหารัชทายาทตามที่นัดหมายทันที รัชทายาทถากถางว่านางเอกเป็นแค่ลูกช่างฝีมือไร้ค่าคนหนึ่ง นึกไม่ถึงว่าจะมีเสน่ห์ขนาดนี้ พระเอกย้อนว่าไร้ค่าหรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับท่าน รัชทายาทข่มขู่ว่าตอนนี้เสด็จพ่อโปรดปรานน้องเจดถ้านำเรื่องตัวตนของนางไปบอกเสด็จพ่อเจ้าว่าเสด็จพ่อจะทำกับเจ้าอย่างไร การให้ที่พักพิงนักโทษอาญาถือว่ามีความผิด ถึงแม้เสด็จพ่อจะไม่ลงโทษนาง แต่คนบาปก็ควรกลับไปสถานที่ที่นางควรอยู่ พระเอกบอกว่าเปิดเผยตัวตนของนางได้ แต่ก็ไม่เป็นผลดีกับรัชทายาทเช่นกัน ในเมื่อกล้ามาถึงที่นี่แล้วก็ย่อมมีแผนรับมืออยู่แล้ว และพูดต่อว่าสะพานวังถล่มปีนั้น เป็นรัชทายาทที่ยักยอกไม้โบราณแช่น้ำแทนที่ด้วยไม้คุณภาพต่ำท่านกลัวเรื่องนี้จะถูกเปิดเผย จึงให้ฮองเฮาถ่ายทอดคำสั่งตัดหัวช่างฝีมือทุกคน หากเสด็จพ่อทรงทราบว่ามีคนเข้าวังมาร้องขอความเป็นธรรม จะสงสัยขึ้นมาหรือไม่ รัชทายาทบ่นว่าเป็นแค่การคาดเดาของเจ้าเท่านั้น เจ้าไม่มีหลักฐาน พระเอกยอมรับว่าไม่มีหลักฐานจริงๆ และชวนรัชทายาทมาทำการค้าด้วยกัน รัชทายาทถามว่าการค้าอะไร พระเอกเสนอว่าเรื่องในท้องพระโรงราชสำนักจะไม่โต้แย้งกับท่านอีก การแต่งงานของจวนเฉินเซียงก็จะไม่แทรกแซงด้วย แต่ห้ามแตะต้องนางเอกเด็ดขาด รัชทายาทก็หัวเราะออกมาที่เห็นพระเอกตกหลุมรักนางเอกขนาดนั้นจนยอมเสียเปรียบ และบอกให้เอาความจริงใจออกมาถึงจะเชื่อ เมื่อพระเอกกลับมานางเอกถามว่าไปพบแม่นางสร้างกวนมานางสบายดีใช่ไหม พระเอกรีบเปลี่ยนเรื่องคุยและบอกว่าตอนนี้มันดึกแล้วเข้านอนกันดีกว่า เรื่องคนอื่นค่อยคุยพรุ่งนี้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ดื่มด่ำค่ำคืนแสนสุขด้วยกันอีก วันต่อมานางเอกเดินอย่างอารมณ์ดี แต่จู่ๆก็รู้สึกเจ็บหน้าอกอย่างแปลกๆ แล้วบ่าวรับใช้ก็วิ่งหน้าตาตื่นมารายงานว่า คราวก่อนที่องค์ชายเจ็ดบุกรุกวังบูรพาสังหารหมู่คนในวังถูกฝ่าบาทลงโทษแล้ว ฝ่าบาทมีราชโองการให้โบยพระเอก100 ที และกักบริเวณในเย่ถิงสำนึกตนเป็นเวลา 20 วัน และเพราะเป็นความผิดครั้งแรกจึงโดนแค่นี้ พระเอกก็ยอมรับราชโองการแต่โดยดี เพราะเป็นเหมือนเครื่องแสดงความจริงใจให้รัชทายาทรับรู้ รัชทายาทก็นั่งดูพระเอกโดนโบยด้วยหน้าตาระรื่น แต่แล้วนางเอกก็คิดจะมาช่วยพระเอก แต่พระเอกส่งสายตาเตือนให้นางอย่าขัดราชโองการ รัชทายาทจึงได้เย้ยหยันว่าวรยุทธ์สูงและอย่างไร พวกเจ้ากล้าต่อต้านราชโองการได้อย่างนั้นหรือ ต้องรู้บ้างสิว่าตั้งแต่โบราณกาลมาโอรสสวรรค์และรัชทายาทจึงเป็นเจ้านายของเมืองหลวงแห่งนี้ นางกำนัลเล็กๆคนหนึ่งบังอาจมากำเริบเสิบสานที่นี่ได้อย่างไร หัวหน้าขันทีจึงได้บอกนางเอกคุกเข่าลง แต่พระเอกสั่งให้ไม่ต้องทำและเตือนรัชทายาทว่าอย่าลืมข้อแลกเปลี่ยนระหว่างเรา หากพระองค์ไม่ปฏิบัติตามข้าก็สามารถกลับคำได้ทุกเมื่อ รัชทายาทเหน็บแนมว่าช่างเป็นคู่รักที่หวานชื่นเสียจริง บทละครนี้ซาบซึ้งยิ่งนัก จากนั้นก็สั่งให้ทหารเริ่มโบยพระเอกทันที แล้วก็นั่งดูพระเอกโดนโบยอย่างสำราญใจ พร้อมกับพูดว่าเรื่องภูมิหลังถูกลิขิตไว้แล้ว คนชั้นต่ำถึงแม้จะขมขื่นทุ่มเทเพียงไร ก็อย่าได้ละเมอเพ้อพกสั่นคลอนอำนาจของจักรพรรดิ หลังจากดูจนพอใจแล้วรัชทายาทก็เสด็จกลับอย่างสบายพระทัย และบอกกับท่านลุงว่าเสด็จพ่อทรงเห็นความปลอดภัยของเมืองหลวงสำคัญกว่าอะไรทั้งหมด การที่องค์ชายเจ็ดไม่ปฏิบัติตามกฎย่อมสูญเสียความเชื่อใจของเสด็จพ่อ ท่านลุงก็เสริมว่าตอนนี้ทั้งเมืองมีแต่รัชทายาทที่เหมาะสมที่สุด และเสนอว่าใกล้ถึงวันประสูติของพระองค์แล้ว หากตอนนั้นให้ฝ่าบาทประทานสมรสจะถือเป็นเรื่องมงคลสองคัน รัชทายาทจึงคิดว่างานเลี้ยงวันเกิดในปีนี้จะจัดให้ดีและยิ่งใหญ่กว่าเดิม ตกกลางคืนนายเอกมาถามพระเอกว่าแผลเป็นอย่างไรบ้าง เขาบอกว่าบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร บอกให้นางสบายใจได้ และหยอกล้อว่าเรื่องที่นางทำเมื่อ2-3 วันก่อนร้ายกาจกว่านี้มากเล่นเอาปวดไปทั้งตัว นางถามว่าทำไมยังมีอารมณ์ขันได้ขนาดนี้ พระเอกเล่าเรื่องที่เพิ่งเจอกับนางเอกครั้งแรก ปีนั้นต้องเรียนวิทยายุทธเชื่อว่าตัวเองสามารถทนไหว มีครั้งหนึ่งถูกหัวหน้าขันทียั่วยุโกรธไม่ได้ที่จะเอาชนะเขา ผลลัพธ์คือถูกฮองเฮาลงโทษ พวกเราก็อดทนเพื่อจัดการกับศัตรูที่รับมือยาก จึงต้องเรียนรู้กลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคน ต่อมาก็เป็นเจ้าวางแผนให้หัวหน้าขันทีนั้น แต่ย้อนเกร็ดมังกรฮองเฮาจึงได้ถูกลงโทษ เจ้าบอกว่าคนที่รังแกองค์ชายจะไม่ปล่อยไปแม้แต่คนเดียว ตั้งแต่นั้นจึงรู้ว่าที่แท้โลกนี้ไม่ได้มีเพียงตัวเองตามลำพัง จากนั้นก็ถามนางว่าจะไม่ทอดทิ้งข้าใช่ไหม ข้ายังมีเรื่องที่เรียนได้ไม่ดีอีกมากมาย ดังนั้นเมื่อเรื่องทุกอย่างจบแล้ว เจ้าก็จะไม่จากไปใช่ไหมนายเอกไม่ตอบและถามว่าเหตุใดองค์ชายมาไม้นี้อีกแล้ว ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของท่านอยู่แล้ว กลับพูดจาน่าสงสารทำไม ท่านกำลังวางแผนอะไรกันแน่ ท่านควรพูดความจริงได้แล้ว พระเอกหยอกล้อว่าแม้แต่แผนทุกกายก็ใช้ไม่ได้ผลแล้วหรือ